สวัสดีค่ะทุกคน ADMIN AVA มาแล้วค่ะ วันนี้มีเรื่องหลอนๆที่ได้มาจากประสบการณ์ตรงของคนใกล้ตัวมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วในจังหวัดสระบุรี เตรียมตัวขนลุกกันได้เลยนะคะ คำเตือนเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้อาจทำให้คุณมองเพื่อนสนิทของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องมันเริ่มจากนายเพื่อนสนิทของนัทเล่าให้ฟังว่าสมัยเรียนอาชีวะ นายต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนทุกเช้า แล้วก็จะแวะรับบอย เพื่อนอีกคนไปด้วย แต่วันหนึ่ง โซ่มอเตอร์ไซค์ของนายดันมาขาดเอาเสียกลางทาง นายนึกในใจว่าซวยแล้ว บอยคงไปเรียนแล้วแน่ๆ แต่ก็ตัดสินใจเข็นรถไปบ้านบอยที่อยู่กลางทุ่งนา บ้านบอยเป็นบ้านไม้สองชั้น มีต้นไผ่ล้อมรอบ นายเข็นรถเข้าไปก็เจอแม่ของบอย แม่ถามว่าทำไมไม่ไปเรียน นายก็บอกว่ารถเสีย แม่เลยบอกให้อยู่บ้านนี่แหละ แล้วให้ล็อกบ้านดีๆ เอากุญแจแขวนไว้หน้าบ้าน นายก็เลยนอนดูทีวีข้างล่างแล้วเผลอหลับไป พอเที่ยง นายก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามา ก็เห็นว่าเป็นบอย บอยถามว่าทำไมนายไม่ไปเรียน นายบอกว่ารถเสีย บอยบอกว่าเห็นนายไม่มาก็เลยกลับมาหานาย แต่ขี่รถมาแล้วปวดหัวมากๆ ขอนอนพักก่อน แล้วบอยก็ขึ้นไปนอนข้างบน ส่วนนายก็นอนดูทีวีต่อ ผ่านไปประมาณสิบห้านาที โทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น นายก็เลยไปรับ ปลายสายถามว่าที่นั่นใช่บ้านของนายพัดหรือเปล่า ซึ่งก็คือชื่อจริงของบอย นายก็ตอบว่าใช่ ปลายสายบอกว่าโทรมาจากโรงพยาบาล ตอนนี้นายพัดเสียชีวิตแล้ว เนื่องจากอุบัติเหตุรถคว่ำที่อำเภอหนึ่ง ศพอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ นายนี่ถึงกับมือสั่นปากสั่น ยืนนิ่งไปห้านาที แล้วตัดสินใจเดินขึ้นไปข้างบน นายเดินไปหยุดอยู่หน้าห้องบอย หมุนลูกบิดเปิดเข้าไป เห็นบอยนอนหันหลังให้ประตู นายเปิดปิดประตูอยู่สี่รอบ เพื่อรวบรวมสติแล้วเดินเข้าไปเขย่าตัวบอย นายเรียกไอ้บอย ไอ้บอย บอยหันมาถามว่าอะไร นายก็บอกว่าโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าบอยตายแล้ว บอยสวนกลับมาว่าพูดอะไรของนาย นายก็ย้ำอีกว่าโรงพยาบาลบอกว่าบอยรถคว่ำตาย บอยลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าบ้าเหรอ แล้วก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นไปดูศพบอยกันไหม บ้านบอยมีรถกระบะอยู่คันหนึ่ง นายเป็นคนขับออกไป โดยมีบอยนั่งข้างๆ บอยบอกว่าปวดหัว ตอนนั้นนายนี่คิดในใจห้าสิบห้าสิบว่าบอยเป็นผีหรือคน แต่ก็คิดว่าที่บอยซึม อาจจะเพราะปวดหัวก็ได้ ขับรถไปโรงพยาบาลประมาณหนึ่งชั่วโมง ระหว่างทางนายก็หันไปมองบอยตลอด บอยก็บอกว่ายังไม่ตาย พอไปถึงโรงพยาบาล บอยก็ถามคำถามที่ทำเอานายอึ้งไปเลย บอยถามว่าถ้านายตาย นายจะกลัวบอยไหม นายก็ตอบว่าถ้ากลัวจะขับรถให้บอยนั่งอยู่อย่างนี้หรอ แล้วนายก็ขับรถเข้าไปจอดในโรงพยาบาล บอยบอกว่าปวดหัวหิวน้ำ เดี๋ยวไปซื้อน้ำที่โรงอาหารก่อน นายเดินไปเป็นเพื่อน แต่บอยซื้อน้ำนานมาก เพราะคนต่อแถวเยอะ นายก็เลยเดินไปที่ห้องเก็บศพก่อน ที่หน้าห้องเก็บศพมีระเบียง มีที่นั่ง นายเจอเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มารอดูศพเพื่อนเหมือนกัน หนึ่งในนั้นชื่อเอกเดินมาบอกว่าบอยรักนายมาก นายก็ถามว่าทำไม เอกก็เลยบอกว่าตะเพื่อนอีกคน เห็นบอยมากับนายที่โรงอาหาร นายเลยบอกว่าใช่ บอยยังไม่ตาย แล้วสักพักบอยก็เดินถือขวดน้ำมาแต่ไกล พอเอเห็นเอก็วิ่งหนีเลย ทีนี้นายก็เดินไปดูที่หน้าห้องเก็บศพ มันมีรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งหมดเก้าศพ ชื่อของนายพัดเป็นศพที่สาม พอบอยมาถึง นายก็ชี้ให้บอยดู บอยเลยยื่นบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ แล้วบอกว่าชื่อบอยเป็นชื่อรายที่สาม ขอเข้าไปดูศพตัวเองได้ไหม พนักงานก็อึ้งไปพักหนึ่ง แล้วก็เดินไปดูที่บอร์ดรายชื่อ แล้วก็บอกว่า อะ งั้นดูได้ แล้วก็เปิดห้องให้ พอเปิดเข้าไป ด้านซ้ายจะมีเตียงเรียงกันอยู่เก้าศพ แต่ละศพจะมีผ้าห่อไว้ จะเปิดให้เห็นแค่คางจนถึงหัวเข็มขัด พนักงานบอกว่าศพที่สามนะ นายก็เดินตรงไปที่ศพที่สามแล้วตั้งสติ ตอนนั้นบอยก็ยืนอยู่ข้างๆนาย นายค่อยๆ เปิดผ้าตรงกลางออกมา เห็นเป็นเสื้อช็อปของโรงเรียนที่เสื้อปักชื่อบอย นายตัดสินใจเปิดหน้าดู แต่ภาพที่เห็นไม่ใช่บอย แต่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เรียนด้วยกัน พอเห็นแบบนั้น บอยก็น้ำตาไหลลงไปกอดขานายแล้วพูดว่า ถ้านายไม่ได้มาด้วย บอยคงตายไปแล้วจริงๆ นายเลยถามว่าแล้วเพื่อนเอาเสื้อช็อปบอยมาใส่ได้ยังไง บอยเลยบอกว่ารู้สึกไม่สบายตัวเหมือนจะไม่สบาย มันร้อนก็เลยถอดเสื้อช็อปแขวนไว้ เพื่อนคนนั้นคงเอามาใส่ แล้วพอทางโรงพยาบาลเห็นว่าเป็นชื่อบอย ก็เลยติดต่อโรงเรียนขอเบอร์โทรศัพท์บ้านของบอย หลังจากนั้นเพื่อนคนอื่นคนอื่นรู้ความจริงก็เข้ามาถาม นายก็บอกได้คำเดียวว่า ใครไม่เจอก็ไม่รู้หรอก หลังจากนั้น นายก็เอวพวงมาลัยไปคล้องรถมอเตอร์ไซค์แล้วพูดว่าขอบคุณนะที่โซ่ขาด ไม่งั้นนายคงเป็นคนที่สิบหรือสิบเอ็ดไปแล้ว เพราะถ้านายไปโรงเรียนได้ นายกับบอยก็ต้องไปกับเพื่อนกลุ่มนั้นด้วย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็น อาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งที่เป็นเสมอไป น่ากลัวใช่ไหมล่ะคะทุกคน ถ้าชอบเรื่องผีเรื่องเล่าที่ ADMIN AVA นำมาเล่าในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ว่างๆจะหาเรื่องผีสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ